ปรับขึ้นแล้วราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสส่งมอบเดือนธันวาคม ซึ่งมีการซื้อขายที่ตลาดไนเม็กซ์เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ ปิดที่ แปดสิบหกจุดเก้าสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านเบรนท์ทะเลเหนือลอนดอนส่งมอบเดือนมกราคม เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสอง เซนต์ปิดที่ เก้าสิบสามจุดแปดหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ทั้งนี้จีนรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ผู้ติดเชื้อในกรุงปักกิ่งและอีกหลายเมืองพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังได้ปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของดอลลาร์และการคาดการณ์ภาวะน้ำมันตึงตัวในตลาด ขณะที่สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เตรียมคว่ำบาตรน้ำมันดิบรัสเซียในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ